الله أكبر الله أكبر الله.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์เนื่องในโอกาสนะครับปลายปีแบบนี้นะกับ ในช่วง อีดนะครับอัลฎอฮานะท่านพี่น้องก็ขอดุอาให้กับท่านพี่น้องทุกท่านเนี่ยได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมีริสกีให้เยอะเป็นที่ตอบรับในเรื่องของการงานต่างๆนะเป็นที่ตอบรับณที่อัลลอฮ์ตะอาลาซึ่งก็ยะซากุมุลลอฮ์คอยรอนขออัลลอฮ์ตอบแทนคุณงามความดีกับพี่น้องทุกท่านนะครับที่ ตลอดช่วงที่ผ่านมาได้ร่วมด้วยช่วยกันสนับสนุนโครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นโครงการหลักๆของเราเลยก็คือกิจ โครงการกองทุนรักษาสถานีอนุรักษ์ทีวีแห่งนี้แล้วก็โครงการอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับมูลนิธิและโรงเรียนอนุรักษ์มรดกอิสลามก็ขอให้พี่น้องทุกท่านเนี่ยได้มีความสุขได้สุขสันต์ได้อิ่มเอมนะครับกับบรรยากาศที่เป็นมีสองครั้งในหนึ่งปีเนี่ยกับอีดิลอัฎฮาแล้วก็อีดิลฟิตรีซึ่งในปลายปีแบบนี้เนี่ยเราก็ได้อยู่กับบรรยากาศโดยเฉพาะก่อนหน้าที่จะเข้าสู่วันอีดนะครับก็คือสิบ สิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์เราก็ อยู่กับความสุขในเรื่องของการทำความดีทำอามัลอิบาดะห์ต่างๆเพื่ออัลลอฮฺตะอาลาแล้วก็คาดหวังผลบุญซึ่งเป็นสิบวันที่เป็นสิบวันที่ประเสริฐนะครับดังนั้นก็ขอให้ดุอาขอให้การงานต่างๆที่ท่านพี่น้องได้เก็บเกี่ยวได้สะสมกันมาเนี่ยได้เป็นที่รักแล้วก็เป็นที่ตอบรับของอัลลอฮฺตะอาลานะครับก็อามีนแล้วก็ขอให้สุดท้ายท่านพี่น้องได้อยู่ร่วมกับเราเป็นญะมาอะห์แบบนี้เรื่อยไปแล้วก็ผลักดันสนับสนุนเราเรื่อยไปอย่าลืมนะครับอนุรักษ์ทีวีขอให้ชื่อนี้อยู่ในใจกับท่านพี่น้องเสมอไปนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
الله أكبر الله أكبر الله أكبر.